เราจะมาแนะนำที่พักติดทะเลนะคะ เกาะสีชังจังหวัดชลบุรี อันนี้จะเป็นบ้านทะเล เขาจะมีที่พักหลายแบบให้เราเลือกนะคะ แต่เราเลือกติดทะเลเลย ก็คือเดินออกไปเนี่ยจะเห็นทะเลเลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในห้อง จะมีโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ มีตู้เย็น มีทีวี มีเตียงนะคะ แล้วก็มีโซฟาเล็กสำหรับนั่งชมวิว นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะ ที่พักที่นี่เขาจะมีสองราคานะคะ อันนี้ของเราจะเลือกติดทะเลเลย เดินออกไปก็จะเห็นวิวภายนอกแบบนี้ อันนี้คือช่วงเย็นน้ำเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ พอบรรยากาศ เริ่มเย็นขึ้นนะคะ น้ำทะเลมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ นี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลย ตอนเย็นสวยมาก ลมเย็นฟังเสียงคลื่นทะเล เดินลงไปก็ติดทะเลเลยค่ะ อันนี้ก็จะกินหมูกระทะ หมูกระทะตอนเย็นกินหน้าห้องของเราเลย ลงไปทานด้านล่างก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนมืดเนาะ คือน้ำทะเลขึ้นมาติดข้างบนแล้ว สามารถลงไปเล่นได้เลย แต่เราไม่ได้เล่นนะ เรากลัวมันมืด มืดเกินไป แนะนำนะคะ อันนี้จะรวมมอไซค์ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ไม่มีอาหารเช้าให้นะ